สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวของ foodtravel.tv นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำทานเองได้ที่บ้านค่ะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือแกงส้มชะอมไข่นั่นเองค่ะเหมือนเช่นเคยค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำซุปไก่ค่ะ ปลาช่อนนะคะ อันนี้เราสับเป็นชิ้นพอคำแบบนี้เลยนะคะ น้ำหนักก็ประมาณ 600 กรัมค่ะ ต่อมาเป็นไข่ไก่ 2 ฟอง ชะอมนะคะพริกแกงส้มแบบหยาบ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก และน้ำปลาค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องมาเตรียมในส่วนของการเด็ดชะอมนั่นเองนะคะ และระหว่างนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำมันปาล์มนะคะ 1 ลิตร ใส่กระทะแล้วก็ตั้งไฟรอได้เลยค่ะ พอดีที่เราเด็ดชะอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ไปทอดปลาค่ะ ทีนี้วิธีการเด็ดชะอมนะคะ ชะอมเนี่ยส่วนก้านของเขาเนี่ยมีหนามนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเพิ่งจะหัดเข้าครัวใหม่ๆ ก็ต้องระมัดระวังในส่วนของหนามของชะอมด้วยนะคะ ส่วนที่เราใช้นะคะก็จะเป็นยอดอ่อนนะคะ เราก็จะเด็ดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ รูดนะคะ รูดใบ เด็ดยอดอ่อนเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็รูดส่วนใบของชะอมนะคะ ลงมาแบบนี้ เพราะว่าส่วนที่เป็นก้านเนี่ยค่อนข้างแข็งนะคะ เราก็จะไม่ใช้ เราจะใช้เฉพาะส่วนใบเท่านั้นค่ะ ในขั้นตอนของการเด็ดชะอมนะคะ อันนี้เราไม่สามารถขี้เกียจได้เลยนะคะ เพราะโดยถ้าเกิดคุณผู้ชมขี้เกียจแล้วใช้มีดสับเลยเนี่ย เราก็จะได้ก้านแข็งนะคะ รวมถึงก็จะได้หนามของชะอมด้วยนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องละเมียดละไมกับมันนิดนึงค่ะ และสำหรับการทำแกงส้มชะอมไข่แบบนี้นะคะ วัตถุดิบหลักๆที่เรานิยมใช้กันนะคะ นอกเหนือจาก เนื้อปลาช่อนเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ก็ยังมีเนื้อกุ้งด้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมนะคะ ว่าอยากทานกุ้งหรือว่าอยากทานเป็นเนื้อปลาช่อนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราเสร็จจากขั้นตอนในการเด็ดชะอมนะคะ เราก็จะนำปลาช่อนนะคะ ไปทอดในน้ำมันร้อนๆกันค่ะ และตอนนี้นะคะน้ำมันที่เราตั้งไว้ก็ร้อนพอดีเลยนะคะ เราก็จะนำปลาช่อนนะคะ ลงทอดเลยค่ะ และสำหรับปลาช่อนนะคะ เวลาคุณผู้ชมซื้อมาทำความสะอาดแล้ว อย่าลืมที่จะต้องใช้กระดาษทิชชู่ซับให้แห้งด้วยนะคะไม่งั้นเวลานำลงทอดเนี่ยจะทำให้น้ำมันกระเด็นมากค่ะ เราจะทอดปลาช่อนนะคะ จนกระทั่งเหลืองกรอบนะคะ ถึงจะตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ และระหว่างที่เราทอดปลานะคะ อันนี้เราก็จะตั้งกระทะไว้หนึ่งใบเพื่อที่จะทอดไข่ชะอมค่ะ ใส่ชะอมนะคะ ลงไปในชามไข่นะคะ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับไข่ชะอมนะคะ อันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องปรุงรสใดๆเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปใส่ในน้ำแกงส้มอยู่ดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็นำไข่ชะอมนะคะ ลงทอดในกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่มากค่ะ กระจายไข่นะคะให้ทั่ว สำหรับการทอดปลานะคะ คุณผู้ชมก็ห้ามพลิกเนื้อปลามากนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เนื้อปลาเนี่ยเละได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รอให้เขากรอบเหลืองด้วยตัวเขาเองโดยที่เราไม่ต้องไปคนนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่ชะอมด้านล่างนะคะ เหลืองกรอบดีซะก่อนค่ะ เราถึงจะพลิกกลับด้านนะคะ และสำหรับเมนูของไข่ชะอมนะคะ นอกจากมาทำแกงส้มได้อร่อยแล้วนะคะ ก็ยังสามารถไปทานคู่กับน้ำพริกกะปินะคะ ก็อร่อยเช่นเดียวกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ พักในส่วนของไข่ชะอมไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องไปนำปลาช่อนนะคะ ที่เราทอดไว้พักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะปลาช่อนทอดของเราก็เหลืองกรอบดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ใช้กระชอนนะคะ ช้อนขึ้นมาค่ะ สะเด็ดน้ำมันให้แห้งด้วยนะคะ จากนี้นะคะเราก็จะทำในส่วนของการทำน้ำซุปนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทอดปลาและทอดไข่ชะอมเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำน้ำซุปไก่นะคะ มาตั้งไฟให้ร้อน และระหว่างที่เรารอให้น้ำซุปไก่ร้อน เราก็จะไปหั่นไข่ชะอมกันเลยค่ะ สำหรับไข่ชะอมนะคะ เราก็จะหั่นชิ้นหนาประมาณ 1 นิ้วนะคะ อันนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเรารองด้วยกระดาษซับไขมันนะคะ จะทำให้ดูดซับน้ำมันส่วนเกินออกมาได้ด้วยนะคะ โอเค เราหั่นไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็แค่รอให้น้ำซุปนะคะ เดือดจากนี้ถึงจะทำในส่วนของการปรุงน้ำพริกแกงส้มกันค่ะ พอน้ำซุปไก่นะคะ เดือดได้ที่แบบนี้เราก็จะเริ่มในส่วนของการปรุงนะคะ เริ่มจากใส่น้ำพริกแกงส้มลงไปค่ะ ทีนี้ก็คนให้น้ำพริกแกงนะคะละลาย สำหรับพริกแกงที่เราใช้นะคะ เป็นพริกแกงส้มชนิดหยาบนะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการรสชาติที่เผ็ดแล้วก็เข้มข้นขึ้นก็สามารถเติมพริกแห้งนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ มาปั่นรวมกับน้ำพริกแกงส้มที่เราซื้อมาได้นะคะ จะทำให้น้ำพริกแกงส้มที่เราทำน่ะเข้มข้นมากขึ้นนะคะ นี่ก็ปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ และน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ คนจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายดีแล้ว แล้วก็น้ำซุปนะคะ ก็จะเข้มข้นดีแล้วนะคะ เราก็ถึงจะต้องเติมในส่วนของไข่ชะอมนะคะ แล้วก็ปลาช่อนทอดค่ะ หลังจากที่เราทิ้งน้ำพริกแกงส้มนะคะ ในน้ำซุปเนี่ยต้มไว้ 10 นาทีนะคะ ทุกอย่างก็เริ่มเข้มข้นแล้ว ทีนี้เราจะเติมในส่วนของไข่ชะอมและปลาช่อนทอดเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ไปจัดใส่ชามเสิร์ฟได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนในการจัดเสิร์ฟแล้วนะคะ เราก็จะตักปลาช่อนแล้วก็ ชะอมนะคะ สำหรับในเมนูนี้นะคะ อัตราส่วนที่เราทำในวันนี้สามารถรับประทานได้ 4-5 ท่านเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงส้มชะอมไข่นะคะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะถูกใจในเมนูนี้ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วกับครัวตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ